สวัสดีครับ พบกับขนมครกแคคตัสสิงห์บุรีอีกแล้วนะครับ วันนี้เราจะมา ปลูกตอกันครับ อพอดีผม ซื้อตอมาเพื่อจะมากราฟต้นไม้นะครับ ก็เลยจะต้องมา ทำให้เขามีรากก่อน ความจริงกราฟสดเลยก็ได้นะครับ เพราะว่าตอที่ผมซื้อมานี่ก็เป็นตอที่อวบเลยล่ะ ซื้อมาจากช่อง เอ็ม เอ็น Cactus นะครับ โอเคครับ เรามาเริ่มกันเลย อ่า ผมจะ ลองก้นกระถางด้วย กาบมะพร้าวสับก่อนนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาใส่กันเลย หลังจากใส่ด้วย มะพร้าวสับแล้วผมจะใส่ตามด้วยขุยมะพร้าวนะครับ เพื่ออุดรู ที่ดินจะไหลออกนะครับ ก็วิถีบ้านๆครับ เอาใช้วัสดุที่ หาได้ บางคนอาจจะใช้หินภูเขาไฟ รองก้นก็ได้นะครับ แต่ผมว่ามันแค่ปลูกตอ เลยใช้แค่กาบมะพร้าวเนี่ยแหละ เพราะว่าตอสามเหลี่ยมเขาเป็นตอที่ ชอบน้ำนะครับ ชอบน้ำมากๆ แช่น้ำไว้เขาก็ไม่เป็นไรนะครับ ถ้าแผลเขาแห้งสนิทดีแล้ว แต่ถ้าแผลไม่แห้งนี่ก็เน่าครับ ผมจะใส่ไปเรื่อยนะครับ ถ้าทางจะหมดถุงนี้พอดี โอ้ ใส่แค่ประมาณ ก้นนิดๆเองครับ เพราะเดี๋ยวเราต้องใส่ ขุยมะพร้าว ต่ออยู่แล้วนะครับ นี่หมดถุงพอดีเดี๋ยวผมใส่ให้หมดถุงไปเลย หมดเกลี้ยง โอเคครับ ต่อไป เราจะใส่ มะพร้าวสับ <laughs> ไม่ใช่ครับขุยมะพร้าว อ่าขุยมะพร้าวก็จะเป็นประมาณนี้อันนี้คือผมแช่น้ำแล้วนะ โอเค อันนี้ก็ ที่ใส่กาบมะพร้าวก็จะประมาณนี้นะครับ อันนี้ กระถางหน้าสี่นิ้วครับ ใส่ไปเลย เพื่ออุดรูนะครับ ไม่ให้ ดินไม่ให้เศษอะไร ไหลออกนะครับ เพราะไม่งั้นดินเราจะยุบยุบเร็วมาก ถามว่าทำไมผมถึงต้อง อ่าปลูกตอแบบนี้นะครับ เพราะเพื่อสะดวกต่อการ ขนย้าย แล้วก็ สะดวกต่อการนำไปกราฟ ถ้าปลูกในแปลง เราก็ต้อง เวลาจะกราฟก็ต้องขุดมาอีกนะครับ อันนี้ก็ผมก็จะขุนให้ตออวบๆก่อน ให้มีรากก่อน แล้วค่อยนำมากราฟนะครับ โอเคครับ เป็นอันเสร็จแล้ว ก็จะได้ประมาณนี้ อ่า โอเค เดี๋ยวเราไปขั้นตอนต่อไปเลยครับ อ่า และอันนี้ก็คือดินที่ผมจะใช้ปลูกนะครับ ก็จะประกอบไปด้วยดิน ผสมขุยมะพร้าว แล้วก็ ดินใบก้ามปู แล้วก็ทรายหยาบนะครับ อ่า อันนี้ผมผสมไปแล้ว แล้วก็เศษ เศษดินจากที่เปลี่ยนกระถางนะครับ ก็คือที่เหลือๆมาผมก็เอามาปลูกต่อต่อ อ่า เพื่อไม่ให้เสียประโยชน์นะครับ เน้นประหยัดครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราไป ปลูกตอกันเลย ไปครับ ส่วนอันนี้ก็คือตอที่ผมซื้อมานะครับ อ่า จากสวน เอ็ม เอ็น Cactus อืม ก็ตอเขาจะอวบนะครับ แล้วก็ ตอสมบูรณ์ครับ หนา เห็นไหมครับ อันนี้ผมทายาเร่งรากไปแล้วนะ ผมได้ตอมาผมก็จะตัด ตัดอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็ทายาเร่งราก แล้วก็ปล่อยไว้สองวันนะครับ อ่า ทั้งหมดผมซื้อมา ยี่สิบ ตอ ก็เดี๋ยวปลูกทั้ง ยี่สิบ ตอ วันนี้เลย โอเคครับ เดี๋ยวมาเริ่มปลูกกันเลย ผมก็จะลอง ดินไปนิดหน่อยก่อน ประมาณหนึ่งกำมือนะครับ โอเค รองพื้นเสร็จเรียบร้อยแล้ว ผมก็จะปลูก เดี๋ยวพอโดนน้ำแล้วดินเขาก็จะยุบตัวลงอีกนะครับ ก็ใส่ๆไปประมาณปากกระถาง เดี๋ยวผมจะเอาที่ปลูกแล้วแยกมานะครับ จะได้กรอกดินง่ายๆ ก็ไม่ต้องกดแรงนะครับ โอเคครับ และแล้วก็ ปลูกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ทั้ง ยี่สิบ ตอ อ่า หลังจากนี้ผมจะยังไม่รดน้ำนะครับ จะปล่อยทิ้งเขาไว้ ในกระถางแบบนี้ประมาณ สองสาม วันนะครับ แล้วก็เดี๋ยวค่อยรดน้ำนะ อ่า โอเคครับ สำหรับวันนี้การปลูกตอก็ จบแต่เพียงเท่านี้ครับ ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ